ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโซอี้ครับ
ขอลองทานหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ขอโทษนะขอโทษนะมันมองไม่เห็นอ่ะมันหน้า หน้าแก่
หายยังอ่ะ
ยังไม่หายเลยเอ้ยหายแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อ Toys ครับชื่อ Toys
อ๋อ
เอ่อมีมีหวานใจหรือเปล่าครับพอดีว่าผมจะขอเวลาสักสามนาที ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะยังไม่มีหวานใจค่ะ
โอเคครับมามานี่หน่อยได้ไหม <coughs> เอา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  เอา เจ็บเจ็บไหมครับเนี่ย
แต่ครับ
<laughs> เห็นหันหลังมาเห็นจังๆเลยเออนี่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 พอดีว่าผมอยากให้ฟังผมสักสามนาทีได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
คือ ผมอะชอบเพลงเพลงหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครฟังให้ดีอะ คือผมฝึกไม่มั่นใจในตัวเองอะ
อ๋อ อ๋อจะไปร้องให้สาวฟังเหรอคะ
ไม่ใช่ ก็แบบว่าอยากอยากรู้ว่ามันเพราะหรือเปล่าจะไปร้องให้สาวไหนฟังแล้วไม่มีสักหน่อย
อ๋อ อ๋อได้เลยเราฟังให้ได้ค่ะ
ก็ก็ก็เขินอยู่แหละแต่ว่า
ไม่ต้องเขินเรายังไม่รู้จักกันเลยไม่เป็นไรเรารับฟังได้ครับ
<coughs> เคยเคยฟังเพลง Day One ไหม
เคยครับ
นี่แหละผมเพิ่งฟังได้สองวัน แล้วก็แบบอยากร้องอ่ะ แต่ไม่รู้จะร้องให้ใครฟังดี
อ๋อ ลองให้เราฟังก็ได้นะ
เฮ้ยเหี้ยทำไมคนนี้เขาดูร้ายจังวะเสียงเขาอะ
พร้อมยังอ่ะเราพร้อมฟังนะ
ได้ได้ได้ไม่มีหวั่นใจใช่ไหมผมจะไม่โดนกระทืบใช่ไหมเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มีเราเพิ่งมาเล่นเราเป็นผู้เล่นใหม่เรายังไม่รู้จักใครครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอเค งั้นช่วย
ครับ
ผมฟังหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ว่าจะร้องผิดบ้างนะเพราะว่าเพิ่งฟังได้สองวันน่ะ
ไม่เป็นไรลองมาเลยมั่นใจมั่นใจ
จะพยายามมั่นใจในตัวเองนะกันเพราะตอนนี้ผมขาดความมั่นใจมาก
เรา ไปอันนี้จะลองตรงนี้เหรอ
ใช่อยากอยากให้อยากฟังตรงไหนเหรอ
เอาตรงนี้ก็ได้
<coughs>
โรแมนติกจังเลย
ฮะ
จะปล่อยไม่ปล่อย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 จะปล่อยไหมฮะจะปล่อยไม่ปล่อย
เออ เขาน่าจะทำสงครามกันอยู่
ข้ามไปตรงนู้นไหมข้ามไปตรงนู้น
เดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้
ได้ได้ได้ อันนี้เพิ่งมาเลยเลยเหรอเนี่ยเพิ่งมาแบบ
ใช่ใช่แต่
มาได้กี่วันแล้วอ่ะ
น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
โอ้ยเหมือนกันเลยผมเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ผมมาอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็เหงาก็เลยมาอยู่แก๊ง
แต่ อ๋อเข้ามาปุ๊บก็อยู่แก๊งเลยเหรอ
อาทิตย์หนึ่งอ่ะผมเดินเล่นอ่ะแล้วก็อยู่แก๊ง
อ๋อ
ผมก็เด็กใหม่เหมือนกันแต่ว่าทิ้งบัตรนิวไปแล้วเพราะว่าเข้าแก๊งแล้ว
อ๋อ
ใช่
โอเคจะลองแล้วใช่ไหมเราฟังอยู่
เหี้ยเสียงเขาดูร้ายมากอะเขาเป็นเสือปะเนี่ยเหี้ยเสือกับเสือมาเจอกัน
คิดว่าจะร้องไปจีบสาว
ไม่ได้ร้องไปจีบสาว จะไปมีสาวที่ไหนให้จีบล่ะ แค่นี้ยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยจะไปจีบสาวได้ไง
<laughs> ก็ไม่รู้ก็ดูแบบเออตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามีคนจะแบบ อยากไปร้องให้ฟังหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
อันนี้ก็ก็กล้าอยู่นะเราเพิ่งเข้าเมืองมาเมื่อกี้เลยเธอก็เดินมาทักโอเคโอเคพร้อมยังอ่ะ
คน พร้อมแล้ว
อ่า
ฟังดีๆนะผม ไม่มั่นใจอะ
ได้ได้
อย่าขำนะ
ไม่ขำไม่ข
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้ กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบ และเท่าที่ เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า
ำขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับเขินอ่ะ
เอ้า
มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟัง
กำลังดีเลย
และพอไม่อภัยก่อนที่เธอต้อง ไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสอง คนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่เราจะได้รักกัน Yeah. Ooh. จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like the one ฉันยังคงนึกถึง แต่วันวันที่เราทั้งสองมีกัน เพราะความไม่เข้าใจที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like the one อยากให้เธอนึกถึงแต่วันว่าที่เราจะได้รักกัน มันไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม
ก็ร้องเพราะนะร้องเพราะแต่แบบแค่แกแค่ไม่มั่นใจในตัวเองน่ะแต่ร้องเพราะเสียงเพราะ
ใช่ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย
ทำไมล่ะก็ร้องเพราะนี่
ก็ผมเคยร้องให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนก็บอกว่า
ว่า
หมาหอนวาออกลูกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เพื่อนแซวเล่นหรือเปล่า
ผมฝังใจ
ร้องเพลงเพราะนะร้องเพลงเพราะแค่แบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองนิดหน่อยแต่ร้องเพลงเพราะแบบดูแบบกังวลน่ะดูแบบ
<coughs>
ไม่มั่นใจน่ะแต่ว่าร้องเพราะ
ใช่เหรออย่าพูดเล่นดิมัน
เอ้าไม่พูดเล่นจริงร้องเพราะจริง
มันแก้มจะแตก
แล้วร้องเพลงอื่นได้ไหมหรือซ้อมมาเพลงเดียว
ลองได้อยากฟังเพลงอะไร
มีเพลงอะไรให้คิดว่าถนัดเพลงอะไรอ่ะลองลองร้องให้ฟังหน่อย
ได้ได้ได้งั้นเอาชื่อนึกออกเลยนะมองหน้าเรานึกออกเคยฟังเพลงซันคิดไหม
เคยครับ
พอดีว่านึกออกเพลงนี้เพลงเดียว
อ๋อได้ได้
อาจจะไม่พอนิดนึงนะ
มั่นใจในตัวเองหน่อย
ดูเสียงเขาดีเสียงเขาก็เศร้ามากอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยเขาแบบเสือมากอ่ะบอกเลยเขาเสือมากแค่นั้นเลย You so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้เรื่องหนึ่งรายที่เจอ You so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้เรื่องหนึ่งรายที่เจอฉันเป็น werewolf แต่เสียเธอรู้คนเดียวในยามที่ทุกข์เธอเชียร์ให้ลุกจากเตียงมีแค่ you my dear ที่รู้ฉันเพลีย When you look at me ถึงโลกก็เปลี่ยน This weekend ไม่ต้องมี plan ไปปีกวิเวกช่างวิเศษไล่ฟัง list เพลงไม่ต้องกด replay Till day chill ริมทะเลก่อนที่จะ new day This plan ไม่ได้คิดเองชอบเธอแบบที่เป็นฉันเหมือนถูกต้องคำสาปและฉันแพ้ ทุกคราวเธอสวยตอนแสงแสงคิดลงมาอย่าได้อายที่จะเย้มุมปากเธอเรียนโรงเรียนเวทมนต์หรือเปล่า เธอทำฉันจมด้วยมนต์สะกด ฉันเคยเข้าใจว่าโลกมันเท่า ตอนนี้มันกลายเป็นดีไปหมดเลย You so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ You so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ นอนฟังเสียงคืนที่ซัดฟัง บอกเล่าเรื่องราวที่ค้างคา ดาวบนฟ้าและสอนฉันนับมัน เราจะไปวันนั้นในสักวัน What we gonna do tonight อยากให้เธอเต้นรำกับฉันได้ไหม เราทิ้งตัวลงบนพื้นทราย We on the moonlight ก่อนจะนอนอยู่ขอบไม้เตียง แข่งขันจ้องตาแบบ face to face ฉันให้เธอชนะ this game You ready for the big the pain ไม่ว่าเธอจะคบกับใคร ในวันที่โลกทำเธอหนักใจ ไม่ว่าเธอรู้สึกยากแค่ไหน ให้เพลงของฉันได้พาเธอหลับไป
คิดว่าโดนร้องเพลงจีบนะเนี่ย
ไม่ก็ก็เห็นหน้าเรานึกถึงเพลงนี้ใช่มัน
อ๋อ
มัน ได้ไหม
ได้ครับ
เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ
เต็มสิบให้เก้าเลย
<coughs>
ความมั่นใจไปนิดนึง
ให้เยอะเกินให้ตั้งเก้า
เอ้า ก็ร้องเพลงเพอนี่นาเสียงก็เพอ เพราะจริงๆนะอันนี้เพอจริง
ใช่เหรอเก้าเลยนะมันเก้าเลยนะสัก
ๆเก้าเลยใช่
หกห้าอย่างนี้จะจะเชื่ออยู่
ไม่ไม่ไม่
อันนี้อวยปะเนี่ยอวยกันแบบให้ให้ดีใจ
ไม่อวยไม่อวยนี่ถ้ามียี่สิบนี่ให้ยี่เต็มยี่สิบไปเลย
ไม่ใช่ละ
เอา เราเพราะจริงๆแค่อยากให้มั่นใจตัวเอง
ขอบคุณขอบคุณมากๆนะอันนี้ชื่ออะไรนะลืม
ชื่อโซอี้ครับ
โซอี้
ใช่
อายุเท่าไหร่หรอ
ยี่ เอาอายุจริงๆหรืออายุ ไอซีอะ
อายุบัตรประชาชน
ประชาชนยี่สิบสอง
อืม แล้วไปทำไปทำบัตรประชาชนมายังเนี่ย
ทำมาแล้ว
อ๋อ
ขอดูบัตร Toys หน่อยสิ
อ้าว <laughs> ชิงขอดูก่อนเลยเหรอ
ใช่เราขอดูก่อนเลย
แล้วขอดูคืนได้ไหม
ได้
ไม่ใช่บิดนะไม่เอานะ
เราไม่กล้าบิดหรอก
ไม่รู้แหละบิดโดนแน่
ไม่บิดไม่บิด
โอเค ถือว่าเราเดียวกันแล้วเชื่อใจ
โอเคโอเค
พร้อมยัง
โอเค
เห็นหรือยัง
อายุยี่สิบสี่หรอ
ใช่ ทำไมอ่ะ แก่เหรอ
ไม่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 แก่ถ้าอายุอายุจริงๆอ่ะอายุเท่าไหร่
ก็เท่านี้แหละ
หรอโอเคเราแก่ไปเลย
อ้าว และอายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุยี่สิบเจ็ด
ไม่เป็นไร กำลังกินแซบ
ใช่ไหมล่ะดีใช่ไหมล่ะ
ไหนไม่เห็นบัตรประชาชนเลย
เอ้าไม่ขึ้นหรอ
ไม่ขึ้น
อืมสงสัยบัตรเสียหรือเปล่านะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยว
หรือว่าเราต้องไปรีโหลดก่อนนะหลอดเราจะหมดอะ
ไม่ได้ แค่เอาบัตรประชาชน อ้าว อย่าบิดดิ อย่าบิด
เอาไว้โหดจังอะ
ไหนเร็วเรายังไม่ให้ดูเลย เนี่ย มีแต่คนหลอกลวง มีแต่คนขี้โม้ ร้องเพลงเพราะเมื่อกี้นี้ก็คงจะเป็นเรื่องไม่จริง
ไม่แกล้งและ
ไหนขอดูหน่อย ว้าว <coughs> ว้าว ทำไมนั่งไกลจังอะ มัน มัน มันมีซูมไหมอะ มองไม่ค่อยเห็นเลย
ต้องซูมเหรอ
มองไม่เห็นหน้าเลย ใช่มันไกลอะ
หรอ
ใช่ ถ้ามันมีซูมก็คงจะซูมแล้วแหละ
เออแค่นี้ก็พอแล้วแหละเอาไว้
เอาเอาไว้
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเปลี่ยนรูป
โอเค ถ้าเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วจะขอดูอีกรอบนึงได้ไหม
เราจะได้เจอกันอีกเหรอ
งั้นขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
ขอเบอร์เหรอเอาไปเก็บไว้ในสต็อกเหรอ
สต็อกอะไร <coughs> เก็บไว้ในมือถือนี่แหละ คราวหน้าถ้าเปลี่ยนมาแล้วจะได้ขอดู
อ๋อ อ๋อเหรอคิดว่าคิดว่านิยมเก็บเบอร์สาวไว้ในโทรศัพท์อะ
ใช่ โอ้โห ในโทรศัพท์ไม่มีเบอร์ใครบ้างวะเนี่ย มีอยู่ห้าเบอร์เนี่ย
มีใครบ้างอะ
มีเซนจู มีซี แล้วก็มีสิงห์ แล้วก็มี เลน แล้วก็มีอเล็ก
งั้นก็เพิ่มเราไปอีกเบอร์หนึ่งนะ เมมว่าหวานใจ
ได้เหรอ
ได้ดิถ้าเธอยังไม่มีหวานใจในเบอร์เธอก็ต้องมีเราแล้วแหละ
<laughs> เป็นไง คือกูไม่หล่อว่ะน้องไอ้เหี้ยกูแบบ มีอะไรที่ช่วยทำให้ผมกินแล้วลดความหล่อลงได้ไหมวะ
เอา
เหี้ย
คือละ
เปล่าไม่มีอะไรก็แบบว่า
ยิ้มหรอยิ้มหรอเมมอยู่หรอ
ไม่ว่าอะไร ร้ายนะร้ายนะเราเนี่ย
ไม่ร้ายครับ เราจะร้ายได้ไง
สรุปเรื่องเพลงเนี่ยมันมันก้าวมันใช่หรอมันมันอาติขอคำติหน่อยว่าติตรงไหนบ้าง
ก็ติดไปแล้วไงว่าแบบไม่ค่อยมั่นใจก็แบบ
ไม่ค่อยมั่นใจ
มีร้องติดติดขัดขัดอะไรเงี้ย
มีอีกเพลงหนึ่งไปแถมให้เลย
ได้เลย
เคยฟังเพียงแค่เธอไหม
เคยครับอันนี้เธอจะบอกว่าเธอจะมีแค่เราใช่ไหมเพลงเนี้ย
รู้ทันไปหมดเลยนะเนี่ย ทำไมรู้ทันน่ะ
เราเอาน่ะ เธอร้องให้ฟัง เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่าเธอจะมีแค่เรา
ชัดเนาะ
ใช่ครับ
หมายถึงเสียงใจอะชัดหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง
ดี เพลงนี้ดี
ดีหมายถึง
หมายถึงว่าร้องเพราะไงร้องเพราะดี
อืม
เขินเลยเนี่ยเหมือนมีคนร้องเพลงจีบ
ใช่เราตั้งแต่เพลงเมื่อกี้แล้วนะ ตั้งแต่พูดตั้งแต่เพลงเมื่อกี้แล้วนะเนี่ย <laughs> โอเค เอาเป็นว่าก็ผมก็มั่นใจตัวเองขึ้นมานิดนึงแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าพี่สาวว่าให้ก้าวขนาดนี้ก็กระโดดหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
กระโดดหน่อย น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ดูไปดูมาแล้วอะ
ลองมองหน้าเราเราใกล้ๆสิ
ไม่ชอบจ้องหน้านานๆอะดิ
ให้ดูหน้าอนาคตหวานใจน่ะ
โอ้ โอ้โห ว้าว ว้าว
พอจะเข้าไปจะไปอยู่ในใจ Toys ได้ไหมล่ะ
ว้าว สายนี้เสือร้อยก็ ถ้าปากหวานอย่างนี้ก็เข้ามาเลยไหมล่ะร้ายกาจนักนะ
ต้องใส่แมสเข้าไปไหมอ่ะมันอึดอัดไหมอ่ะข้างในอ่ะ
โอ้โห ข้างในไม่มีใครเลย
ใช่หรือเปล่า
วันนี้เพิ่ง แซดมาพอดี
หรอ
ใช่ ใครคนหนึ่งเขา ไม่เอาดีกว่า อะไรเพิ่งรู้จักกันเองมากอดกันแล้ว
ก็ให้กำลังใจไง
ให้กำลังใจ น่ารัก น่ารัก น่ารักดี ขอบคุณนะ ก็วันนี้ทำให้แบบว่ามั่นใจตัวเองขึ้นเยอะเลย เพราะปกติแบบร้องทีไรเพื่อนชอบว่าตลอดเลย ไม่กล้าร้อง เวลาเขามีประกวดร้องเพลงใน Last City ไม่กล้าลงเลยอะ
ลงได้ร้องเพลงได้ไม่ได้ร้องแย่สักหน่อย เพื่อนอาจจะแซวเล่นก็ได้ เพื่อนอาจจะร้องแย่กว่า
เพื่อน
เธอก็ได้นะ
เพื่อนแซวแต่เพื่อนก็พูดจริงจังมากเลยนะ
อย่าไปคิดมาก เพื่อนเธอยังไม่กล้าร้องเท่าเธอเลย
แต่ก็จริงอะเพื่อนไม่เคยร้องเพลงให้ฟังเลย
ใช่เพื่อนยังไม่เคยร้องเพลงเลย หมายถึงว่าคนอื่นได้ แป๊บแป๊บหนึ่งนะขอแป๊บนึงขอมือแป๊บหนึ่ง
ได้ เยี่ยคนในงานดี คนนี้งานดี อายุยี่สิบเจ็ด โหอายุเยอะสุดเลยนะเนี่ย เอ่อ คนนู้นยี่สิบห้า อีกคนหนึ่งยี่สิบสาม คนนี้ยี่สิบเจ็ด คนนี้จะออกแนวแบบว่า เสือร้าย เสือร้าย อายุเยอะด้วย ผมว่าน่าจะเป็นแบบยังไงวะ คือ
แล้วอันนี้ไปทำอะไรต่อ
ก็น่าจะไปแลนเขียวแล้วก็น่าจะพักอ่ะ เพราะว่า
อ๋อ
มันก็ ดึกแล้วแหละ
มาเล่นกี่โมงอ่ะ
ออกมาประมาณ สองทุ่มนะ
เอาเวลาแกงอ่ะอยู่กับแกงทุกวันปะ
ก็อยู่กับแก๊งทุกวันเลย
อ๋อ
แต่ก็ไปทำอย่างอื่นด้วย ทำไมหรอ
มีเวลาให้หวานใจปะ
โอ้โห ก็คืออยากให้มาอยู่ด้วยว่างั้นเถอะ <laughs>
เอ้าถ้ามีหวานใจก็ต้องมีเวลาให้หวาน
ไม่ก็ถ้ามีหวานใจก็ ก็ไปด้วยกันสิ
ไปด้วยกันทุกที่เหรอ
ใช่ ก็ไปด้วยกันทุกที่เลย ไม่ว่าจะที่ที่บ้าน ที่เที่ยวที่ไหนก็ได้ ถ้ามีนะ แต่ว่านั่นแหละ แต่มีไปมันก็สุดท้ายก็ สุดท้ายไอ้เจ็บอยู่ดีแหละ
ถ้าเธอมีเราอ่ะเธอไม่เจ็บหรอก
แต่ก็นะ เข้าใจอยู่แหละ อย่าตัดสินผู้หญิงคนเดียว เอ้ย อย่าตัดสินผู้หญิง ทั่วไปหลายๆคน เพราะผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะดามใจเธอเอง
<laughs> เชี่ย ร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ย พี่สาว <laughs> อุ้ยกอดอีกแล้ว เบาๆหน่อยนะ ผมแบบ อ่อนไหวกับกับสิ่งที่มันมาชนกับผมอะ <laughs> อู้โทษทีโทษที <laughs> อ่อนไหว อ่อนไหวจริงเดี๋ยวขาอ่อน
อ่อนไหวแล้วคะ
เดี๋ยวมันซุด ใจเย็น ได้เบอร์แล้วนี่ เมื่อกี้เนี่ย ใช่ปะ
สาวทักมาเหรอคะ
อ้าวยังเหรอ ไม่ใช่ กำลังดูอยู่ว่าเราให้เบอร์กันหรือยัง ยังไม่ให้นี่ใช่ไหม ขอเบอร์หน่อยได้ไหมล่ะ
ยัง
เอางี้ดีกว่า เบอร์ผมดีกว่า จำง่ายดี เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง ลองโทรเข้ามาสิ โอ้ยเบอร์ก็จำง่ายเหมือนกันนี่ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ฮัลโหล นี่เบอร์ใครอะ
สวัสดีค่ะอ่าอันนี้ที่ไหนอะคะใช่ที่รักเราหรือเปล่าอะ
ว้าว ว้าว
อ๋อไม่ใช่เหรอคะโทร
ว้าว ลายลายกา
โทรผิดเหรอคะโทรผิดเหรอคะคิดว่าโทรหาที่รักอะค่ะ
ถึงไม่ใช่แต่ก็เป็นให้ได้นะ
ที่รักอะค่ะ หรือว่าเป็นอนาคตอะค่ะอนาคตแฟนเหรอคะ
ไร้กาจ ไร้เกลือ ก็อาจจะใช่ก็ได้นะ เขาชื่ออะไรนะ คนดูเขาชื่ออะไรนะ โอเค งั้นเดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ได้ค่ะ
ทำไมต้องน่ารักใส่ผมด้วย
ก็เราอยากมีคนรักเราก็ต้องน่ารักใส่เขาดี
รู้ไหมเนี่ยจะทำเด็กใจแตกนะเนี่ย รู้หรือเปล่า ไม่ดีเลย เดี๋ยวเด็กใจแตกแล้ว แล้วมันมันคืนไม่ได้นะ
ก็อยากมีคนทำให้หัวใจเป็นสีชมพูน่ะ
อยากกระชุ่มกระชวยเหมือนกันเลยอะ หัวใจแบบเป็นสีเทามานานแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
Toys ได้เลือกแล้วยังไม่เลือกอันนี้ผมไอ้นี่เล่นได้เฉย ใช่ ไม่อย่าทำเสียงอย่างนี้สิผมดึงตัวเองกลับมายากเนี่ยรู้ไหม ต้องมานั่ง <laughs> ดึงตัวเองกลับมา ไม่เอาสิมันเคิม
ก็ลองเปิดใจให้เราดูแล้วจะรู้ว่าความรักดีๆมันเป็นยังไง
ก็ อยากเปิดใจอยู่แต่ว่ามันก็ เพิ่งพังไปอ่ะก็เลยแบบ เป็นที่ปรึกษาให้หน่อยได้ไหมล่ะ ช่วยทำให้ผมหายจากวังวนตรงนี้หน่อยได้ไหม
เออไม่อยากเป็นที่ปรึกษา อยากเป็นคนรู้ใจอ่ะ
คือเขายิงมาใส่กูตลอดเลยนะคนนี้คือเขายิงเรื่อยๆอ่ะมึงดูดิก็ มันก็ต้องเริ่ม มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
นี่ไงจุดเริ่มต้นของเราคือเธอมาร้องเพลงให้เราฟัง
<laughs> ก็ ก็แค่ก็ไม่มั่นใจไงก็เลยมาไอ้นี่ เลยมา ลองให้ฟังอยากรู้ว่ามัน เพราะไหมแต่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะที่แบบว่า ทำให้มั่นใจขึ้นมากเลย น่ารักด้วย
อ๋อ โอเค คงเป็นได้แค่ผู้รับฟังสินะ
เอาเพิ่งเริ่มต้นเองทำไมต้อง <laughs> เอ๊ะจะไปไหน <laughs> ไอ้เหี้ยเราจะเล่นหนังอินเดียกันหรือเปล่าเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ ให้เมมว่าอะไรดีล่ะเนี่ย
โอเคได้เลย อยากเมมว่าอะไรก็ได้เลย
โซอี้สุดที่รักได้ไหม <laughs> ลอ
ถ้าถ้ามันไม่ซ้ำกับชื่อคนอื่นก็ก็เมมได้
ไม่เคยเมมใครว่าที่รักเลยนะเนี่ยจริง
เธอก็น่าจะ พูดกับคนอื่นบ่อยหรือเปล่า
ๆโอ้ยไม่ใช่ละ แค่จะมาร้องเพลงให้ฟังยังไม่กล้าเลยจะไปอันนี้คนอื่นได้ไง
โอเค
แล้วพรุ่งนี้มา มาตอนไหนเนี่ย
น่าจะประมาณ สองทุ่มมั้ง น่าจะตั้งแต่ น่าจะทุ่มทุ่มสองทุ่มมั้ง
ก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะมีอะไรก็ปรึกษาได้นะ
ถ้าเหงารถเสียหรือว่าอะไรก็โทรมาได้นะตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไป ได้ยินเปล่า
โอเค
พร้อมช่วยเสมอ ถ้าเธอต้องการ
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าทำตัวน่ารักละ เดี๋ยวเด็กใจแตก
เราก็น่ารักแค่กับเธอแหละ
อู้ใช่หรือเปล่า
ใช่สิก็เราเพิ่งมาเรายังไม่รู้จักใครเลย
<laughs> โอเคเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้ งั้นฝันดีนะ ไว้เจอกันใหม่นะ
โอเคครับฝันดีครับ
ฝันดีนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
โอเค
เอาขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยดิอยากเห็นว่าแต่งอะไรบ้างอะ
ระวังคืนนี้ฝันถึงเรานะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ ไม่ค่อยชัดเลยอะ ใกล้อีกได้ไหม
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ชัด
หันหน้ามาหันหน้ามา จุ๊บมั่ว <laughs> แค่นั้นแหละ ยืนสตันอ่ะมึงดูดิ ยืนสตันเลย แล้วยืนค้างเลย แล้วยืนสตันอ่ะดูดิ แค่นั้นแหละ เจอกูไปน้อยแค่นั้นแหละจะเสือสาวมาจากไหนอะนะ โทษทีครับพี่ผมมันเสือโคร่งผมมันสิงโตไปแล้วอะครับอืม ยืนสตันไปเลยเป็นไงล่ะต่อให้อายุจะเยอะกว่าก็ เลเวลไม่ถึงผมหรอกนะครับอืมแค่นั้นแหละยืนสตันดิเป็นไง